วันนี้พ่อแม่พี่น้องเราก็จะมาทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมนะครับ การทำดอกไม้จากแครอทเพื่อร้านอาหารจะได้ทำเป็นประโยชน์ วันนี้ไอเดียนะครับ เราก็จะมีนะครับที่เหลาดินสอแบบนี้ แต่เป็นเอามาเหลาแครอทนะครับ ให้เป็นรูปดอกไม้ มาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เราก็จะหาด้านแทงนะครับ หาด้านแทงแบบนี้ แทงเข้ารู แทงเข้ารูไป แล้วก็หาด้านหมุน แหย่ซ้ายแหย่ขวา รูให้มันพอดีให้มันเข้า พอรูมันเข้าพอดีแล้วมันก็จะหมุนได้เป๊ะเลย หมุนได้มันก็จะเหมือนว่าหมุนตอนเหลาดินสอนะครับเนี่ย ถ้ามันใหญ่กว่ารูหรือว่าเล็กกว่ารูนะครับ มันจะหมุนไม่ได้นะครับ อันนี้หมุนได้แล้วเห็นไหม หมุนได้แล้ว หมุนไปหมุนไป เราจะเอาดอกใหญ่แค่ไหนเราก็หมุนไปจนเราพอใจ คุณจะต้องกะเองนะครับ ว่าหมุนจะเอาดอกใหญ่เท่าไหร่ ถ้าเอาดอกใหญ่ๆก็หมุน หมุนไปหลายๆรอบ หมุนไปจนกว่าเราจะพอใจ เห็นไหมครับเนี่ย หมุนไปหมุน หมุนไปหมุนไปเหมือนเครื่องเหลาดินสอ พอเราพอใจแล้วเราก็ตัด ตัดแล้วเราก็จะเอามาม้วนอย่างเงี้ยนะครับ ม้วนเป็นวงกลมอย่างเงี้ย ม้วน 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 ม้วนอย่างนี้นะครับผม ม้วน แล้วมันก็จะออกมาเป็นรูปดอกไม้นะครับ และแล้วก็ได้แบบนี้นะครับ เนี่ย ได้รูปดอกไม้แบบนี้ออกมา เนี่ยเราจะวางให้ดูว่าแครอทที่เราเอาไปหมุนเป็นยังไง ขูดก่อน แครอทที่เอาไปวางหมุนต้องขูดก่อนแบบนี้นะครับผม แล้วก็เอาไปหมุนเป็นรูปดอกไม้ออกมา อันนี้เราก็จะเอาไปเสิร์ฟ จัดจานเอาไปเสิร์ฟ จัดจานเอาไปเสิร์ฟ มาดูนะครับว่าเราจะวางแบบไหนก็ได้แล้วแต่คุณ แบบนี้เป็นไอเดียที่ดีสำหรับร้านอาหารนะครับ ฝากให้ติดตามชมวิดีโอด้วยนะครับ เพื่อประโยชน์ส่วนรวมและร้านอาหาร วิดีโอคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้